เอาดราม่าตั้งแต่ต้นปีเลยนะอาจารย์ คือ อาจารย์เบียร์เนี่ย ผมค่อนข้างศรัทธาใน คำสั่งสอนของแกนะ ก็คือ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้ไม่ได้ศึกษาเรื่องพระไตรปิฎกคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ที่อาจารย์เบียร์สอนมาเนี่ย มันเป็นความจริง ความจริงที่แบบ ที่มันเข้าใจง่ายอ่ะ ไม่ได้แบบว่างมงาย สอนให้คนเลิกงมงายหรือแบบสอนให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น ผมก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะมีอะไรเสียหายตรงไหน ส่วนทางด้าน ทนายท่านหนึ่งที่ออกมาพูดว่า เป็นฆราวาสยังไม่เข้าใจภาษาบาลี นู่นนี่นั่น สอนผิด ถ้าแบบผมมองว่า ถ้าสอนผิดอะ แนะนำได้ไหมอ่ะชี้โทษให้อาจารย์ได้ไหมอ่ะ เพราะอาจารย์อ่ะผมมองว่าอาจารย์แกไม่ใช่คนที่แบบ ปิดกั้นความคิดไม่รับฟังใคร แกรับฟังหมดถ้าชี้โทษอย่างถูกต้อง ถ้าสมมุติว่าอาจารย์สอนเรื่องนี้ ความหมายผิดในจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคุณรู้คุณชี้โทษไปสิว่าเออตรงเนี้ย มันผิดนะมันความหมายมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แก้ให้หน่อยได้ไหมเพราะผมมองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเหมือนกระบอกเสียง กระบอกเสียงของหลักคำสอนพระพุทธเจ้า คือคนติดตามคนเข้าไปฟังแก ค่อนข้างเยอะ แล้ว แกสามารถสร้างปรากฏการณ์ให้คนเข้ามาแบบว่าสนใจในด้านธรรมะมากขึ้น ผมเองก็ หนึ่งในนั้นน่ะ แต่ บอกตรงๆเลยผมก็ไม่ได้ลึกซึ้งถึงหลักคำสอนมากแต่ผมก็ ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากผมไม่ต้องมากังวลว่า ออกจากบ้านผมต้องก้าวเท้าไหนออกก่อนไหม หรือว่า ปีนี้ผมอายุเท่านี้มันเป็นปีชงนะนู่นนี่นั่นผมต้องไปแก้ไปอะไรไหมต้องไปหาอะไรมาบูชา ไว้ไหม ผมต้องเดินทางไปไหว้ พระที่นั่นที่นี่ไปไหว้ องค์ปู่หรืออะไรที่แบบ คือความจริงกับความเชื่อมันต้องแยกออกจากกันนะครับ ผมก็ ขึ้นรถมาผมก็ไม่ต้องกังวลว่าวันนี้ผมไหว้แม่ย่านางหรือยังแม่ย่านางรถผมต้องไหว้ไหม เพราะว่า ถ้าผมขับรถดีไม่ดีไปเฉี่ยวไปชนมามันก็ ผมก็มองว่ามันก็เป็นที่ผมอ่ะมันก็เป็นที่ผมขับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับแม่ย่านางมาบังคับพวงมาลัยให้ผม ส่วน เรื่องตรวจสอบเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย คือ <coughs> ถ้าสงสัยตรวจสอบไปเลยครับ ตรวจสอบไปเลย ผิดถูกก็ว่าไปว่าไปตามนั้นแหละ เพราะว่า ถ้าตัวอาจารย์เบียร์เนี่ยผิดจริง หรืออะไรจริงเนี่ย ยังไงแกก็หนีความจริงไม่พ้นหรอกครับ แกก็ต้องได้รับผลของการกระทำของแกอยู่แล้ว แกก็บริสุทธิ์ใจที่จะให้ตรวจสอบ อยากตรวจสอบตรวจสอบไปเลยครับ ในอนาคตผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ณตอนนี้ผม ก็ ศรัทธาแล้วก็เชื่อถือในคำสอนของแกเวลาแกออกไปบรรยายธรรมหรือว่าแกตอบคำถามในไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น ความจริงอะความจริงที่เราสามารถมองเห็นได้โดยทั่วไปอะ แล้วมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น เข้าใจอะไรหลายๆอย่างง่ายขึ้นไม่ได้แบบ งมงายหรือไร้สติอ่ะ ก็ พิจารณาดูครับ พิจารณาดูหลายคน ก็หลายความคิดความคิดมันไม่เหมือนกัน อยู่แล้วครับ เท่านี้นะครับ
กรณีนี้นะครับผมมองว่ามันเกิดมาจากสไตล์การบรรยายธรรมตอนไลฟ์สด ของทางคนตื่นธรรม ถ้าสังเกตตอนออกทีวี หรือไปบรรยายธรรมแบบสัญจรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยมีประเด็นเนาะ แต่ที่เป็นประเด็นส่วนมากเนี่ยจะเกิดมาจาก การไลฟ์สด ที่ใช้ถ้อยคำที่ บางครั้งเนี่ยมันมันเป็นความจริงที่ถูกนำเสนอแต่ไม่ได้คำนึงถึงหัวจิตหัวใจของผู้ฟังอะไรอย่างเงี้ยกับคนอื่นๆด้วยเนาะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อนะครับ ตอนนี้เองเนี่ย ทางคนตื่นธรรมก็ลอยลมบนอยู่แล้ว นะครับแล้วก็คนที่เขาจ้องที่จะจับผิด นะครับการกระทำเนี่ยมันก็มีอยู่มากมาย ดังนั้นเนี่ยถ้าประยุกต์ใช้ ข้อลักษณะการพูดของตถาคต ในข้อการใช้ถ้อยคำอ่อนหวาน ให้เหมือนกับตอนออกทีวีหรือตอนธรรมะสัญจรเนี่ย ก็เชื่อว่าปัญหาในอนาคต จะได้รับการแก้ไขบรรเทาเบาบางลง อันนี้มันก็ต้องกลับมา พี ดี ซี เอ เนาะ Plan Do Check Action ทบทวนดูว่าตรงไหนที่มันเป็นปัญหาที่แท้จริงของที่นำมาซึ่งความไม่สงบ ในการเผยแผ่ธรรมะ ขึ้นลงขึ้นศาลนะแม้เราไม่ผิดนะ มันก็ไม่สนุกนะครับการเข้ากระบวนการยุติธรรม บางทีต้องไปรอต้องไป ติดต่อต้องไปจ้างทนายต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าเราไม่ผิดนะครับ ภาษิตจีนเขาถึงว่าไว้ว่า กินขี้หมาดีกว่าเป็นคดีความ ดังนั้นถ้าปรับลดตรงนี้ได้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดมาแล้วมันก็เกิดไปแล้วเนาะ แต่เราจะป้องกันยังไงในอนาคตไม่ให้มันเกิดขึ้นอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่สำคัญไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกันส่วนในฝั่งทนายกองทัพธรรมเนี่ย ผมมองว่านะ เรื่องแค่นี้เราจะเอากันติดคุกติดตารางเลยเหรอ ข้อหาแต่ละข้อหาเนี่ยที่เห็นพูดออกมานะครับ เป็นข้อหาที่แบบอาญาทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นฉ้อโกง ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหนึ่งสอง อะไรอย่างเงี้ย หรือเราติหน่วยงานอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย มันเป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างนี้หรือเปล่า สุดท้ายนะครับ อยากจะฝากบอกให้กับคนที่ปฏิบัติธรรมเนาะ ก็อันนี้อาจจะต้องละนันทิให้เป็นนะครับ back off ออกมาบ้าง ถอยออกมาบ้าง วางจิตให้เป็นกลางบ้าง สิ่งเดียวที่เราจะเรียนรู้จากกรณีนี้ก็คือ มันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ดับลงครับ เมื่อมีคนไปถามนะครับ แม่ลีน่าจังว่าอายุขนาดนี้แล้วแม่ไม่สนใจปฏิบัติธรรมบ้างเหรอ คุณแม่ลีน่าจังตอบว่ายังไง ไปฟังพร้อมๆกันครับ
แม่อายุขนาดนี้เคยคิดจะไปปฏิบัติธรรมบ้างปฏิบัติธรรมทำไมควายกูทำมาหาแดกนี่กูเปิดร้านขายของ ลูกกูไม่ได้เลี้ยงกูไอสัตว์จะไปปฏิบัติธรรมจะเอาที่ไหนแดกหัวเข่าก็ไม่ดีนั่งปฏิบัติธรรมต้องไปนั่งอยู่กับเสื่อนั่งอยู่กับพื้นยกมืออย่างเงี้ยพนมมือแล้วก็นั่งขัดสมาธิไม่ได้หรอกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตายพอดี
ไพรเวรห้าประการในอนาคตที่จะมีผลต่อการปฏิบัติธรรมของเราได้จะมีอยู่ห้าอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับ หนึ่งก็คือภัยอันเกิดจากความชราครับ สองก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วย สามก็คือข้าวยากหมากแพง สี่ก็คือการจลาจลคนฆ่ากัน และก็ห้าความแตกแยกของสงฆ์นั่นเองครับ เคสกรณีของคุณแม่ลีน่าจังที่เจอก็คือเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ต้องทำมาหากิน ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่มีแต่คุณแม่ลีน่าจังที่กำลังเผชิญอยู่นะครับอีกหลายๆคนก็ยังเผชิญปัญหานี้แล้วก็ไม่สามารถนำตัวเองเข้าไปสู่การปฏิบัติธรรมได้ แต่การปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยมันไม่ได้จะต้องออกไปในรูปแบบของการนั่งสมาธิ แล้วก็พนมมือตามแบบที่คุณแม่ลีน่าจังเข้าใจและได้พูดออกมานะครับ จริงๆมันมีอีกหลายวิธีเลยครับที่ฆราวาสอย่างเราๆเนี่ยก็สามารถปฏิบัติได้ แนะนำสองวิธีครับผม คือหนึ่งสั่งสมสุตตะเนาะ ฟังธรรมะจากคำของพระพุทธเจ้าโดยตรงก็แนะนำให้โหลดพุทธวจนะมาฟังดูนะครับเพราะในนั้นจะมีอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราฟังแล้ว อาจจะเกิดอนุสาสนีปาฏิหาริย์กับเราทำให้เรามีความอยากที่จะปฏิบัติในอนาคตมากยิ่งขึ้นก็ได้ ก็คืออันที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ อันที่สองก็เป็นการปฏิบัติกุศลกรรมบทสิบ เป็นการทำบุญที่แท้จริงครับ ทำแล้วได้บุญแน่นอน มีอะไรบ้างก็คือกายสะอาด วาจาสะอาด และใจสะอาดนั่นเองครับ ทำสองอย่างแค่นี้ฆราวาสอย่างเราๆก็สามารถปฏิบัติธรรมได้โดยที่ไม่ต้องไปนั่งให้ปวดเข่าในการปฏิบัติธรรมนะครับ
ขายเครื่องดื่มสลิมดิ้งไอ้ควายไอ้โง่พ่อมึงตายไอ้สัตว์ไม่เคยคิดไม่อยากทาน